บรรยากาศรอบๆครับ เดินลุยหิมะ ครับ นุ่นกดอีกแล้วครับวันนี้ แสงไม่มีครับ เหนื่อย คนเยอะมากครับ บรรยากาศ นี่ครับเจ้าชายครับ เจ้าชายในสายหมอกตัวจริงครับ มากับเขา ไม่มีผิดหวังครับ รับรองได้ ผมการันตีครับ
เป็นขั้นสิเมาแล้วรอบที่สามรอบที่สามแล้ว
ไม่มีปัญหาครับให้ชนะยกใครอยู่ นี่ก็ชาวเกาหลี
ไม่ทำให้ผิดหวังจริง
ชาติ บรรยากาศการเดินเขานะครับ รอบ